สวัสดีครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำดีแล้วทำไมจึงไม่ได้ดีครับ เรามาลองหาคำตอบกันดูไหม อันดับแรกครับ เราลองมานึกย้อนดูกันก่อน เมื่อตอนที่เราทำดีนั้น ในใจของเราคิดอะไรอยู่ครับ รู้สึกว่าตอนที่ทำนั้น ต้องการอะไรตอบแทนไหม เช่น ทำบุญเพราะหวังถูกหวย ให้ทาน เพราะหวังให้ผู้ได้รับรู้สึกถึงบุญคุณ บริจาค เพราะหวังให้มีชื่ออยู่ในประกาศ หรือทำดีเพราะหวังให้คนอื่นทำดีตอบครับ อันดับต่อไป เราลองมาพิจารณากันดูว่า หากทำดีแล้ว ไม่ได้ดังหวังครับ เรารู้สึกอย่างไร ผิดหวังไหม รู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีไหม หรือบางคนอยากจะเลิกทำดีไปเลยไหมครับ เชื่อว่าบางคนเคยเป็นนะ ผมเองก็เคยเป็นครับ ถึงคราวนี้อยากลองเสนอวิธีการในการทำความดีให้ครับ เชื่อไหมว่า ความหวังล้วนเป็นสาเหตุของความผิดหวังเสมอ อาจฟังดูตลกนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องจริง เพราะมีความหวังจึงนำมาซึ่งความผิดหวังเสมอ และด้วยความไม่หวัง จึงไม่มีสาเหตุของความผิดหวังเกิดขึ้นครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับการทำความดี ก็เกี่ยวตรงที่เราจะทำความดีได้ โดยไม่ต้องหวังว่าเราจะได้ดีตอบแทนกลับมาไงครับ เพราะหากไม่มีใครทำความดีตอบ เราก็ไม่ต้องผิดหวังไงครับ นั่นก็เพราะเราไม่ได้หวังไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่หากว่าเขาทำความดีตอบกลับมา นั่นก็เป็นเรื่องดีของทั้งสองฝ่าย กัลยาณมิตรก็ย่อมเกิดขึ้นได้ครับ แล้วเราจะทำความดีไปทำไม ที่เราทำความดีก็เพราะว่ามันดีไงครับ เราไม่ได้ทำความดี เพราะหวังอะไรตอบแทน แต่เพราะมันเป็นสิ่งที่ดี เราจึงได้ทำไงครับ และจะได้อะไรจากการทำแบบนั้นล่ะ โอ้ ได้สิครับ เราจะได้ทันทีเลย คือเราจะได้รับความสุข ความสงบ ใจเราจะรู้สึกถึงความเมตตา เมตตาต่อผู้อื่น และเมตตาต่อตัวเองด้วยครับ เราจะภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เราจะเป็นคนดี คนน่ารัก เป็นคนดีในสายตาตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกเลย ว่าเรานะเป็นคนดีนะ เราเป็นคนน่ารักนะ ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้แหละ ทำแล้วเห็นผลทันที และเราจะไม่ต้องมาพูดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีอีกต่อไปอีกเลย ขอบคุณที่รับชมและรับฟังแล้วครับ สวัสดีครับ